โอเคพ่อสวัสดีท่านผู้ชมก่อนสิเช้าแล้วเนี่ย
อ๋อ สวัสดีครับ
อะไรเข้ารายการเลยช่องอะไรเนี่ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour ครับ
ใช่ตอนนี้คือเราสองคนตายายนะคะก็ตื่นเช้าแล้วนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่บ้าน
สวนครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าสักพักหนึ่งเราสองคนตายายนะคะก็จะออกไปทำงานข้างนอกค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ จะไป
ไปด้วยรถคัน
คัน น้องฐานรากครับ
ใช่นะคะรถคันใหม่นะคะของคุณพ่อนั่นเองัเด่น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 นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะท่านผู้ชมว่ารถคันรถคันใหม่ของคุณพ่อนะเป็นยังไงนะคะแต่ตอนนี้จะให้ชมบรรยากาศบ้านสวนก่อนนะคะโอเคค่ะท่านผู้ชมนี่ก็คือบรรยากาศบ้านสวนของเราสองคนตายายนะจ๊ะก็จะจะบอกว่านะคะก็เป็น
คร บ
feel เดิมๆค่ะท่านผู้ชมเนาะก็จะมีรถบ้านนะคะแล้วก็มีบรรยากาศนะคะสวนแบบนี้ค่ะแล้วก็จะมีแปลงผักนะคะมาเดี๋ยวมาดูแปลงผักก่อนที่จะออกไปทำงานด้านนอกนี่ค่ะแปลงผักของเรานะคะที่โตวันโตคืนใช่ไหมพ่อ
ครับ
อ่านี่นะคะแล้วก็มะละกอนะคะจากที่ตอนแรกมันเป็นมะละกอแคะค่ะแต่ตอนนี้คือมันเริ่มตัวสูงแล้ว
เขาเริ่มเจริญเติบโตแล้วครับ
ใช่แล้วนะคะนี่อ่ะเดี๋ยวมาดูฟักเขียวบ้างพ่อนี่ค่ะฟักเขียวแล้วก็มะละกอนะคะที่คุณพ่อปลูกนะคะมันก็โตแบบว่าโตวันโตคืนนะคะมาพ่อมาเร็วเพราะว่ามีหลายๆท่านนะแบบคอยอัปเดตนะเขาเรียกว่าพืชนะแบบของเราสองคนตายายแบบตลอดเลยดูแบบว่าพัฒนาการว่าเออมันโตไปถึงไหนแล้วแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไงพ่อ
ครับ
ต้องพาดูเห็นไหมท่านผู้ชมดูดิ
เริ่มเลื้อยแล้วครับ
ใช่เริ่มเริ่มมีมียอดเหลือแล้วเนี่ยอืม
ครับ เขาเริ่มมี เขาเรียกว่ามือมัน
ใช่ดูท่านผู้ชมดูดูนี่โอ้โหดูอันนี้ท่านผู้ชมพอยืนห่างๆหน่อย
ครับ อ่า นี่เลย อันนี้เลยละ
พอยืนห่างๆหน่อยเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูมุมกว้าง
นี่ นี่
ท่านผู้ชมดูดิมันเริ่มเลื้อยออกจากแบบนี่แล้วอ่ะ
ใช่
ปลอดภัยแล้วอืมนี่ดูนี่ต้นนี้ด้วย
เลื้อยแล้ว ดีใจจังเลย เขาเลื้อยแล้ว
ใช่นะคะเดี๋ยวไปดูต้นอื่นมั่งๆนี่เห็นไหมคะท่านผู้ชมอันนี้ก็สูงแล้วดู
เขาเลื้อยแล้ว
ใช่นี่
โอ้
เป็นไงบ้างคะท่านผู้ชมกับเขาเรียกว่าอ่าผลงานนะคะของการปลูกอ่าผักนะคะแล้วก็ปลูกฟักเขียวนะคะเออดูแล้วรู้สึกสดชื่นนะคะไปพร้อมๆกับสองตายายหรือเปล่าคะนี่เนาะพ่อเนาะ
ฟักครับ ครับ
ซึ่งเป็นอะไรที่รู้สึกดีมากเลยเวลาที่เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เราประสบผลสำเร็จนะคะมันก็คือหายเหนื่อยค่ะทุกคนเนาะ
ให้เวลาอีกหนึ่งเดือนเขาจะมีผลผลิตละ
ใช่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักนะคะซึ่งรอคอยนะคะคุณพ่อเอาดินมาใส่ค่ะ นี่แต่ว่าตรงนี้ทุกคน ตรงนี้
ตรงนี้พร้อมปลูกแล้วครับ
พร้อมปลูกแล้วคุณพ่อก็หมักอะไรนะพ่อ
หมักจุลินทรีย์หมักใบก้ามปูอะไรเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ค่ะนะคะเดี๋ยวก็เดี๋ยว คุณพ่อหายแบบว่าเออจากอาการไข้แบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนนะคะถึงจะเอาผักมาลงนะคะโอเคป่ะเดี๋ยวจะพาไปดูส่วนอื่นบ้างโอ้โหก็เอาพ่อไปอ๋ออันนี้คือฝีมืออะไร
ฝีมือลูกชายอ่ะ
ท่านผู้ชมคุณแม่ตื่นเช้ามานะคะคุณแม่ทำงานบ้านแบบสะอาดเรียบร้อยในทุกๆวันค่ะแต่ก็ยังมีนะคะแบบว่าเอ่อลูกนะคะทั้งสองคนนะคะที่เขาก็เป็นเนี่ยค่ะสภาพค่ะทำให้บ้านรกค่ะแล้วคุณแม่ก็ต้องมานั่งเก็บค่ะทุกคนดูสิลูกอัตตากับลูกคนทุกข์อะค่ะกำลังแทะอะไรก็ไม่รู้พ่อ
กระดูกครับ
เออโอ๊ยให้กินดีๆไม่กินมานั่งแทะกระดูกเนาะ
โยนลงคลองเลย
เออไปพูดเดี๋ยวซื้ออาหารมาให้มาพ่อมา
อาหารก็มีเต็มจานไม่กิน
ใช่ค่ะท่านผู้ชมรู้ไหมวันนี้คุณแม่เป็นวันที่มีความสุขมากๆเลยค่ะกับอีกวันหนึ่งนะคะเพราะว่าตื่นขึ้นมานะคะหนึ่งตื่นขึ้นมาแล้วเรายังมีลมหายใจนะคะสองนะคะเห็นอาการของคุณพ่อดีขึ้นค่ะท่านผู้ชมนะคะก็คือจากอาการนะคะที่คุณพ่อป่วยนะคะคุณแม่ดูแลรักษาคุณพ่อถูกจุดค่ะทุกคนและตอนนี้คุณพ่อก็คืออาการกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพ่อจากร้อยเปอร์เซ็นต์
มีเหลือประมาณแปดแปดเอออ่ามันดีขึ้นมาแปดสิบกว่าแล้วนะครับเนี่ย
แน่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเห็นไหมคะท่านผู้ชมนะคะคือคุณแม่นะคะดูแลคุณพ่อตามหมอนะคะหมอสั่งนะคะให้คุณพ่อกินยาตรงเวลานะคะพักผ่อนให้เพียงพอแล้วคุณพ่อก็มาให้คุณพ่อออกคุณแม่ก็ให้คุณพ่อมาออกกำลังกายด้วยการเอาออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายนะคะแล้วก็ตากแดดนะคะรับวิตามินดีค่ะทุกคนนะคะแล้วที่สำคัญให้ดื่มน้ำสมุนไพรลูกใต้ใบด้วยค่ะเพราะคุณแม่วิเคราะห์นะคะก็คือด้วยระบบกลไกของธรรมชาตินะทุกคนอันนี้เป็นความรู้ส่วนตัวนะเป็น make sense ของคุณแม่เองที่เป็นอะไรเงี้ยเอออธิบายยากทุกคนก็คือว่านะคะจากคุณแม่ดูแลคุณพ่อป่วยคุณแม่รู้แล้วว่าคุณพ่อต้องจัดการยังไงอ่ะทุกคนว่าที่ให้มันจะหายเร็วคุณแม่ก็เอาสมุนไพรลูกไตใบมาต้มเป็นชาให้คุณพ่อกินทุกคนแล้วคุณแม่บอกว่าคุณพ่อไม่เกินสองวันดีขึ้นแน่นอนก็เป็นจริงตรงนั้นค่ะเนาะเดี๋ยวค่อยพูดไปไปทุกคนดูนี่ลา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 ทุกคนรู้สึกว่ามีความสุขทุกวันเลยนี่อันนี้ก็จะเป็นอะไรพ่อ
มะละกอน้ำเต้าของอเมริกาครับ
อ่าซึ่งใครให้มานะคะ
เอฟ ซี คุณพ่อ
อ่าใช่ค่ะคุณ เอฟ ซี คุณพ่อให้มานะคะก็คือเอ่อ เอฟ ซี ที่อ่าเป็นเจ้าของรถที่เราไปเอาที่กรุงเทพนั่นแหละค่ะนะคะท่านก็ให้มานะคะแล้วก็ให้ดอกไม้มาด้วยนะคะอันนี้เป็นดอกไม้อะไรเอ่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ คุณพ่อจำชื่อไม่ได้ละ มันเป็นของเมืองนอกครับ
ใช่ของนิวซีแลนด์หรือว่าอะไรสักอย่างทุกคนเนี่ยต้องเดี๋ยวต้องต้องถามท่านอีกทีนึงนะคะคุณแม่จำไม่ได้แล้วแต่รู้แต่ว่ามันสวยมากเลยเนาะ
ครับ ครับ
เนี่ย อุ้ยสีเหลืองอะน่ารักคือท่าน เอฟ ซี ท่านนี้นะคะท่านรู้ว่าคุณแม่ชอบดอกไม้ค่ะก็เลยมอบดอกไม้ให้คุณแม่นะคะ ซึ่งคุณแม่ชอบมากเลยค่ะรักนะ อืมนี่ค่ะ สะอาดสะอาดเลยค่ะมุมนี้ นี่ก็จะเป็นแปลงผักนะคะปลอดสารพิษของคุณพ่อนะคะซึ่งก็โตเอาโตเอาเหมือนกันค่ะ
เขาเขาเริ่มออกดอกแล้ว
เข้าตรงนี้ ใช่ ท่านผู้ชมเห็นไหมตื่นเช้ามานะคะเรา มีความสุขที่เราเกิดโตมาแล้วเรายังมีลมหายใจนะคะและเราก็แบบทำงานบ้านนะคะทำหน้าที่ของตัวเองในแต่ละวันนะคะให้มันจบภารกิจไปนะคะอย่าง ใช้เวลานะคะใช้ชีวิตอย่างมีประโยชน์ที่สุดมันก็รู้สึกแบบเป็นอิสระค่ะไม่ต้องนึกเสียดายหรือว่ากลับมาแก้ไขอะไรอีกแล้วนะคะทุกคนนี่เห็นไหม ไปเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูอีกมุมหนึ่งไป โอเคค่ะพ่อจ๋า ยังไงจ๊ะกับรถคันนี้คันใหม่ของเรา
จะถอยเข้าบ้านครับ
ใช่ ท่านผู้ชมนี่ก็คือรถใหม่ของคุณพ่อนะคะ <laughs> นี่นะคะก็จะบอกว่า เอ่อเป็นรถที่ แอร์เย็นค่ะนะคะอืมไม่ร้อนนะคะทุกคนนั่งไปทำงานหรือว่านั่งไปทำธุระที่ไหนก็คือไม่ร้อนแล้วนะคะ อืมเย็นสบายนะคะ ตอนนี้คุณพ่อก็กำลัง ฝึกขับอยู่ค่ะท่านผู้ชมยังไม่คล่องนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นอัตราพ้นทุกข์นะคะ ตื่นเช้ามาก็มีความสุข เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราสองคนตายายนะคะก็จะไปทำงานข้างนอกค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อนะคะไม่สบายนะคะอาการดีขึ้นนะคะอ่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะอืม เดี๋ยวคุณแม่ก็ดูแลรักษาดูแลคุณพ่อไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็วันที่ห้าก็ไปรับยานะคะอีกนะคะหนึ่งเข็มเนาะ แล้วก็เฝ้าดูอาการนะคะแล้วก็เนี่ยนะคะทำกายภาพไปดูแลสุขภาพไปค่ะ โอเคเดี๋ยวคุณพ่อจอดรถตรงนี้ก่อนนะคะแล้วเสร็จเมื่อกี้คุณพ่ออุ่นเครื่องแล้วทุกคน แล้วเสร็จปุ๊บจอดตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะก็จะออกไปทำงานค่ะ เป็นไงพ่อโอเคไหม
ครับ
ราบรื่นไหมรถอ่ะ
ก็ตามอายุเนาะ
เออ
แต่เราก็ต้องดูแลเขา
ใช่ นี่นะคะก็จะประมาณนี้ค่ะเนาะสำหรับรถนะคะนี่นะคะท่านผู้ชมดูมุมนี้ก่อนวันนี้นะคะธรรมชาตินะคะก็เปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือจะมีชาวบ้านนะคะเขามาถอนต้นกล้าค่ะเพื่อที่จะเอาไปปลูกเห็นไหมคนถอนก็ถอนคนปลูกก็ปลูกเห็นไหมคะ นี่คือ ชาวที่เห็นเนี่ยคือเขารับจ้างนะคะในการแบบ ปลูกข้าวนะคะท่านผู้ชม เขามาได้สองวันแล้วนะคะ เมื่อวานกับวันนี้ มากันแบบเยอะมากเลยค่ะประมาณยี่สิบคนนะคะทุกคนอืม นะคะ ต่อไปทุ่งนาตรงนี้นะคะ ก็จะเต็มไปด้วยต้นข้าวนะคะ เขียวขจีค่ะ ธรรมชาติก็สวยงามนะคะ เปลี่ยน ไปตามรูปแบบตามเวลาเนาะ เหมือนชีวิตคนเรานั่นแหละทุกคนนะคะ บางวันก็สุข บางวันก็ทุกข์ บางวันก็ สมหวัง บางวันก็ผิดหวังนะคะ ก็เป็นธรรมดาเนาะ ดีจัง นี่นะคะ ในที่สุดนะคะ ทุกอย่างก็ จากที่มันคุณพ่อไม่ป่วยหนักนะคะ เป็นช่วงเวลาของ เอ่อ ชีวิตนะคะ ที่หนักหนานะคะ ก็ผ่านไปอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นไหมท่านผู้ชมว่าชีวิตคนเรานะคะ มัน มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เนาะ ธรรมชาติอะค่ะ อืม นี่ ถ้าเราเข้าใจมันนะคะ แล้วก็ตั้งสติค่ะ ทุกคนต้องมีสตินะคะ อดทนนะคะ แล้วก็ ศรัทธาความหวังนะคะ ศรัทธาความเชื่อความหวัง ความรักแล้วก็ลงมือทำค่ะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะผ่านไปค่ะทุกคน นะคะ อืม คุณแม่นะคะ ก็ใช้ชีวิตแบบหลักการแบบนี้ตลอดนะคะ อืม เนี่ย บ้านสวนสองตายายก็ร่มรื่นสดชื่นนะคะ คุณแม่นะคะทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ เดิมๆซ้ำๆนะคะ แล้วก็เรียนรู้ ชีวิตไป อืม เนี่ยค่ะทุกคนในทุกๆวันนะคะ เมื่อเช้าคุณแม่ก็เหมือนเดิมนะคะ เอาที่นอน <chuckles> มาตากอีกแล้วทุกคน เออ อันนี้เป็นที่ที่ผ้าห่มนะคะ ที่คุณแม่กับคุณพ่อห่มเมื่อคืนนะคะ นี่ แดดมันดีดีค่ะทุกคนนะคะ อดที่จะตากผ้าไม่ได้ค่ะ อืม เห็นไหม บ้านสวนก็สดชื่นสงบนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูอะไรนะ ดูกองกองถ้วยชามนะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ คุณแม่ไม่ได้ล้างจานนะคะ หนึ่งวันแล้วค่ะ อืม เพราะว่า เอ่อ อะไร เดี๋ยวให้คุณพ่อเป็นคนอธิบาย เพราะทำไมหนูถึงไม่ได้ล้างจานนะ พ่อบอกสิ
น้ำไม่มีใช้ครับ
อ่ะ
ลูก ไอตัวสตาร์ท สเมิร์ต
ไม่
ไม่ครับ
เออ น้ำก็เลย ไม่มี เอ้ย มันก็เลยทำงาน ไม่ทำงาน ไม่ดูดน้ำ
มันไม่ทำงานหรอกครับจะต้องเดี๋ยวว่า
ใช่
ออกไปจากบ้านนี่จะไปหาตัว ไอตัวเนี้ย เอาไปเทียบเอาแถวร้านของเก่า
ใช่
เพราะว่า คุณพ่อไม่มีตังค์ซื้อใหม่หรอกครับ
ใช่ค่ะ ลูกละสามพันนะผู้ชม
ลูกละสามพันครับ
ใช่ เราก็เลยว่าจะไปหาตามร้านของเก่าเนาะ
ครับ แล้วไปเทียบค่าเอา
ใช่ คือจริงๆแล้วนะคะ ไอตัวเขาเรียกว่าตัวอะไรนะปกลกนะพ่อ
แคปสตาร์ท
อ่าท่านผู้ชมไอตัว cap start นะคะ ที่ตัวควบคุม submerse เนี่ยนะคะ คือมันมันไหม้ใช่ไหมคะทุกคน แล้วมันไหม้ตั้งแต่สามวันแล้วค่ะ
ครับ
นะคะ ที่ใช้น้ำก็คือ
ใช้น้ำในโอ่ง
ได้เพราะว่ามันอยู่ในถังอะค่ะ น้ำที่มันเหลือค้างก้นถังใช่ไหม
น้ำเหลือในถังไง
แต่ตอนนี้คือในถังน้ำหมดเกลี้ยงแล้ว
ใช้ไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ ก็เลย อ่าไม่มีน้ำใช้ค่ะท่านผู้ชมก็เลยไม่ได้ล้างจานนะคะ แต่ว่าอาบอะก็ยังพอมีน้ำในโอ่งอยู่บ้าง
นี่ครับ
ใช่ แต่ว่าถ้าไม่ไม่ไปหาไอตัว
แคปสตาร์ทของเราจะไม่มีน้ำใช้
อ่ะ ใช่ค่ะ มันก็จะไม่มีน้ำใช้เนี่ยถึงบอกว่าให้ท่านผู้ชมลงคลิปนี้เสร็จนะคะ เราสองคนตายายก็จะออกไปตามร้านของเก่าค่ะ แล้วก็ไปหาซื้อตัวนี้ค่ะ
แต่ น้ำเหลือแค่นั้นก็ยังพอทนได้นะ ตูดตูดอ่างนะอาบคนละขัน
เออ นะคะ นี่แหละนะคะ คือเหตุผลที่ไม่ได้ล้างจานนะคะ ทุกคน เห็นไหม คือปัญหาที่มันเข้ามานะคะ แต่ละวันนะทุกคน คือมันต้องผ่านไปให้ได้ค่ะ เพราะว่า มนุษย์คนเราเกิด เกิดมามันก็เกิดมาพร้อมกับปัญหาอยู่แล้วทุกคนนะคะ มันเปิดเกิดมาพร้อมกับความทุกข์นะคะ ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่แล้วค่ะนะคะ ตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนะคะ อืม เราก็ต้องตื่นรู้อยู่กับความจริงตรงนี้เนาะ อืม ถ้าเราเครียดไปมันก็ มันก็ไม่มีอะไรทุกคน มันก็ช่วยอะไรไม่ได้ สู้เราแบบว่า เออ นะ ยอมรับความจริงแล้วก็ ค่อยๆแก้ไขมันไปนะคะ ค่อยๆเรียนรู้แก้ไขมันไป เดี๋ยวก็มันก็ผ่านไปค่ะ เนาะ เนี่ยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอย่างอื่นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของเราสองคนตายายนะคะ ในช่วงบั้นปลายชีวิต อืม พ่อ
ครับ
ก่อนที่จะพาท่านผู้ชมนะ ไปดูไอ้ ตอไม้ข้างนอกตรงนู้นน่ะ ที่เราพูดถึงอ่ะนะ พ่อรีวิวกองกองไอ้ไฟตรงนี้ให้ท่านผู้ชมดูหน่อย ว่าเป็นยังไง ที่เราฝันเห็น อ่า สัมภเวสีอ่ะ พร้อมกันอ่ะ
คุณพ่อก็ไปขนไม้นู่นแหละมาเผาหมดเลยเนี่ย
อืม
เนี่ยขี้เถ้าพวกนี้ใช่หมดเลย
อืม
ไม้ไปกองนู่น เผาได้เป็นสี่ห้าวันน่ะ
อืม
กองหนึ่งเอ่อ วันหนึ่งเผาทั้งคืน
อืม
ติดทั้งคืนทั้งคืนจนเกลี้ยงหมดเหลือแค่นี้เหลือแค่ตอนนั้น
อืม อืม ใช่ โอเคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวคุณแม่จะเป็นคนอธิบายเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องแบบว่าอธิบายให้ท่านผู้ชมเขา ได้แบบมีประสบการณ์ชีวิตไปด้วยกันเนาะก็คือเรื่องที่เราเคยพูดกันเมื่อ คลิปสองคลิปที่ผ่านมานะคะ ที่บอกว่าเราสองคนตายายเนี่ยนะคะ ฝันเห็นวิญญาณนะคะ ก็คือวิญญาณ ผีผู้หญิงนะคะ ที่แบบว่ามาแบบว่าจะทำร้ายคุณพ่อนะคะ โดยการแบบว่ามาด้วยความโกรธอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะนะคะ แล้วก็มากอดแขนคุณพ่อนะคะ แล้วก็กัดที่มือของคุณพ่อนะคะ แล้วก็แต่ก่อนหน้านั้นที่เขาจะมาเข้าฝันแล้วก็ทำร้ายคุณพ่อคือคุณแม่ฝันมาก่อนค่ะว่าเออผู้หญิงคนนี้เขาจะวิ่งมาทำร้ายคุณแม่ด้วยความโกรธเหมือนกัน แล้วเสร็จปุ๊บ ก็คุณพ่อก็มาฝันค่ะแล้วก็คุณแม่ก็บอกว่าผู้หญิงลักษณะนี้ใช่ไหมผมสั้นเออแล้วอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ใช่ไหมอะไรเงี้ยเออ แล้วเสร็จปุ๊บคุณพ่อก็ตกใจนะคะว่าเออมันเขาเรียกว่าอะไรนะมันใช่คุณแม่รู้ได้ไงอะไรเงี้ยสรุปแล้วนะคะก็คือฝันตรงกันค่ะทุกคนกับ วิญญาณนะคะผู้หญิงคนนี้แล้วเสร็จปุ๊บเราก็หาสาเหตุว่าเอ๊ะทำไมเราถึงฝันแปลกๆแบบนี้นะคะเสร็จปุ๊บนะคะก็ทบทวนหลายสิ่งหลายอย่างค่ะทุกคน ว่าเออคุณพ่อแบบทำอะไรผิดหรือเปล่าหรือว่าเราไปทำอะไรไม่ดีอะไรนู่นนั่นนี่หรือเปล่าคือเราหาสาเหตุไม่เจอค่ะทุกคนแต่ว่าเรามีความสงสัยอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเนี่ยกองไฟตรงกองเนี่ยค่ะทุกคนที่อ่าก่อนที่คุณคุณพ่อจะฝันนะทุกคนคือคุณแม่คุยกับคุณพ่อว่าพ่อ กองไฟตรงเนี้ยที่ อ่าคุณพ่อนะคะเขาเผาให้อัตตากับคนทุกข์แก้หนาวเนี่ย ทำไมไอ้ฟืนอะที่พ่อเอามาทำไมมันแปลกจังทำไมมันดูแบบว่าเป็นเนี่ยถ้าคนมาดูมานี่พ่อมา เนี่ยท่านผู้ชมคุณแม่ก็ถามคุณพ่อว่าพ่อทำไมไม้เนี่ยมันดูเก่าแก่ทำไมมันดูเหมือนมีตะไคร่ขึ้นแล้วทำไมมันดูเหมือนแปลกๆอะไรเงี้ยคือตอนนั้นก่อนที่คุณพ่อจะฝันคุณแม่ก็ถามแบบนี้นะทุกคนแต่ก็ ไม่ได้สนใจอะไรเนาะพ่อเนาะ
ไม่สนใจครับ
ใช่ค่ะทุกคนเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยในลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้นะคะนี่คือ รากของมันนะมันเป็นรากไทรทุกคนเห็นไหมเนี่ย พอมาดูใกล้ๆหน่อย เนี่ยทุกคนเห็นไหมนี่เออแล้วเสร็จปุ๊บคุณแม่ก็คิดว่า หรือว่าจะเป็น คุณแม่ฉุดคิดอะทุกคนเนาะว่า เอ๊หาสาเหตุทุกอื่นอย่างมาครบแล้วมันก็ไม่ไม่ไม่เข้าข่ายว่ามันจะเป็นไปได้คุณแม่ก็นึกถึงกองไฟกองนี้เพราะว่าก่อนหน้านั้นเคยทักอย่างที่บอกนะคะว่ามันเกาะตอไม้มันแปลกหรือว่าจะเป็น เพราะว่าเราเอาตอไม้ตัวนี้มาเผาเป็นไปได้ไหมอะไรเงี้ยเออ อะไรเงี้ยสรุปแล้วนะคะทุกคนก็เราก็ บอกกับบอกกับคุณพ่อคุยกันว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปดูตรง จุดเกิดเหตุอะค่ะคือจุดที่ เอ่อคุณพ่อเอาตอไม้มาค่ะทุกคนว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนนะคะเออ เดี๋ยวคุณแม่จะพาท่านผู้ชมไปดูไปพร้อมๆกันนะคะว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าเมื่อวานคุณแม่ไปดูแล้วนะคะก็คือมันเป็นต้นไทรโบราณค่ะท่านผู้ชมนะคะที่ชาวบ้านเขาไปทำความสะอาดที่ไหนมาไม่รู้แล้วเขาก็เอามาทิ้งตรงนี้นะคะเราไปดูมาพร้อมกันแล้วก็ไปดูพร้อมกันแล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมกันว่าใช่สาเหตุที่ เราสองคนตายายฝันเห็นวิญญาณนะคะผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่านะคะโอเคปะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะท่านผู้ชมนะคะคุณแม่ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนะคะพิสูจน์นะคะสิ่งลี้ลับไปพร้อมๆกันเนาะเราจะได้รู้ว่าเออนะคะมันใช่หรือไม่ใช่ใดๆนะคะ ไป เพราะว่ามันแปลกที่ว่าเราฝันเหมือนกันนะคะ อืม ซึ่งจากที่เอ่อ คุณแม่อธิบายให้ท่านผู้ชมเห็น เอ่อเมื่อกี้นะคะกับ สิ่งที่กำลังจะพาไปดูเนี่ยนะคะ ทุกคนลองวิเคราะห์ตามนะว่ามันใช่หรือเปล่านะคะ กับสาเหตุที่เราฝันเห็นวิญญาณนะคะ แต่ที่แน่ๆรู้เลยว่ารากที่ให้ท่านผู้ชมดูเมื่อกี้มันเป็นรากไทรรากต้นไทรเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เออ
ใช่เลยครับ
ใช่เห็นไหม เมื่อวานไปดูแล้วรอบหนึ่งนะคะทุกคน แต่ว่าเราก็เห็นว่ามันเป็นต้นไทรโบราณแต่ว่าอยากจะให้ท่านผู้ชมวิเคราะห์แล้วก็ได้ดูไปพร้อมกันด้วย อ่ะพ่อไปเลยพ่อเป็นคนไปเอามาจากตรงไหนตอไม้อ่ะ อ่ะ อธิบายท่านผู้ชมเลย
นี่ครับ
อืม
เมื่อก่อนมันกองเต็มนี่เลย
เออ
แต่คุณพ่อไปเกือบหมดแล้ว
นี่คือ อืม
เกือบไม่เหลือแล้วเนี่ย
อืม
พ่อไปเกือบไม่เหลือแล้ว
ใช่ค่ะคือ คือนี่คือจุดที่อ่าคุณพ่อนะคะมาเอาตอไม้นะคะหรือว่าพวกกิ่งไม้นะคะเอาไปเผาค่ะท่านผู้ชมคือเรื่องของเรื่องคุณแม่น่ะเป็นคน ออกต้นคิดเองว่าพ่ออัตรากับพ้นทุกข์มันหนาวพ่อไปหา เอ่อตอไม้ที่มันกองอยู่ตรงเนี้ยไปเผาซิอะไรเงี้ยคือคุณแม่เป็นคนแนะนำคุณพ่อมาให้เอาไปเผาทุกคนทุกคนดูดิพ่อพ่อดูดิ
หืม
ข้างหลังพ่อ คุณผู้ชมวิเคราะห์ไปด้วยนะ นี่นี่นี่ยกขึ้นมาพ่อ
อันนี้อะไรไม่รู้
อืมเนี่ยท่านผู้ชม นะคะอันนี้อันนี้อันนี้คือส่วนของเขานะคะทุกคนเออจริงๆมันจะมีอยู่ตรงนี้เยอะแยะเลยเนาะพ่อเนาะ
ไม่ใช่ที่ที่เจอเนี่ยเป็นกิ่งเขา
ใช่
กิ่งขนาดนี้
เพราะลักษณะแค่กิ่งใหญ่ขนาดไหนอะพ่อทำมือ เฉพาะกิ่งนะไม่เกี่ยวกับต้นนะ
ขนาดนี้
เออ
เป็นท่อนๆเลย
พ่อคิดว่ากิ่งขนาดนี้แล้วต้นจะขนาดไหนพ่อทำทำท่าดิ
ต้นก็ใหญ่ประมาณนี้มั้ง
ใช่ค่ะท่านผู้ชมนี่แหละนะคะต้นไทรน่าจะประมาณสองคนสามคนโอบใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ นะคะไปพ่อไปเดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งนะคะที่ชาวบ้านเขาก็มาเอาไปเผาเหมือนกัน <laughs> ไปเลย เนี่ยทุกคนคือตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่ เขาเอามาเอากิ่งไม้ใช่ไหมที่ว่าเนี่ยแหละนะคะเขาไปรื้อที่ไหนมาไม่รู้ทุกคนแล้วเขามาวาง
อาตาจะไปกวน แม่อาตาจะไปกวนนาเขา
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจัดการอัตราก่อนโอเคค่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้นะคะก็กำลังจะ พาท่านผู้ชมเดินดูนะ บริเวณนี้ค่ะแต่ว่าอัตราเขากวนค่ะท่านผู้ชมคุณแม่ก็เลยเอาอัตราไปขังกรงนะคะ เพราะว่ากลัวว่าถ้าไม่ขังอัตราเนี่ยเขาจะเข้าไปที่เอ่อ เนี่ยค่ะที่เขาปลูกข้าวนะคะเพราะเอ่อต้นกล้าเนี่ยค่ะอืมจะทำให้ต้นกล้าเขาเสียหายเนาะ ก็เลยเอาอัตราไปเก็บก่อนนะคะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะท่านผู้ชมอ่ะพ่อพูดสิ
ไม่มีเหลือแล้ว
เออ
กิ่งใหญ่ๆพวกนั้นพ่อไปเผาหมดแล้ว ยาวขนาดนี้ขนาดนี้
แต่พ่อคือพ่อยืนยันว่าเป็นต้นไทรใช่ไหม
มันเป็นต้นไทรกิ่งไทร
เออ
แต่นี่พวกนี้มันไม่ใช่เนี่ย
ประมาณสองคน อืม
อันนี้พวกที่เขาถอนออกข้างๆมาด้วยไง
เออแต่รู้แต่ว่ามันเป็นกิ่งไทรที่ต้นมันประมาณสองคนโอบใช่ไหม
ไทร นู่นน่ะต้นใหญ่หน่อยนี่มันแค่กิ่งมันก็ขนาดนี้แล้ว
โอ้หนูคิดว่าสามคนโอบพุ่นกะ เออ
เนี่ยมันเอามากองตรงนี้พ่อก็ไฟติดมัน
ใช่ค่ะท่านผู้ชม เนี่ยแหละนะคะ ยังไงทุกคนได้ดูคลิปแล้วนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์นะคะ แสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ เออเนาะกับเรื่องที่คุณแม่กับคุณพ่อเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเนี่ยนะคะ กับเหตุการณ์ที่แบบว่าเราฝันเห็น วิญญาณนะคะที่ดุ
ต้องใช้
ดุมากๆค่ะนะคะ แบบว่าพร้อมกันทีเดียวนะคะ แบบว่า สองคนเลยเนาะ
ครับ
คุณแม่ฝันก่อนค่ะ แล้วเสร็จปุ๊บคุณพ่อก็สองวัน ประมาณสองวันสามวัน
สองวันสามวันนะครับ
คุณพ่อก็ฝันค่ะ แต่ว่า เราไม่ได้รู้กันมาก่อนเลยนะว่าลักษณะวิญญาณเป็นแบบไหนนะคะ มามารู้ตอนมาคุยกันทีหลัง
ไม่ได้เตรียมกันนะครับ
ใช่ค่ะ มารู้กันทีหลัง เอ๊ะทำไมมันเหมือนกันอะไรเงี้ย ทีนี้เราก็คิดว่า เพราะว่าร้อยวันพันปีเราไม่เคยฝันแบบนี้เลย
คุณพ่อนี่นะ
อืม
จะจิตแข็งมากเลย
อืม
พูดตรงๆเลยผีอะไรเนี่ยคุณพ่อจะไม่เคยฝันเลย
อืม
ไม่เคยเลย
ค่ะ
แล้วคุณพ่อสู้ได้ด้วยสมัยก่อนเนี่ยคุณพ่อท่องคาถาสู้กันในฝันนะ
อืม ใช่
อันนี้คือเรื่องจริงพูดต่อแสงตะวันเลย
อา
แต่ครั้งนี้คุณพ่อไม่มีแรงที่จะสู้เขาด้วย
ๆคุณพ่อไม่สบายหนักไงทุกคน อืม คือคิดวิเคราะห์ไม่ใช่ป่วย
แต่โชคดีนะโชคดีมีผู้หญิงสองคนเดินเข้ามาเขากลัวผู้หญิงสองคนนั่นน่ะ
อืม
พ่อก็ไม่รู้ว่าคือใคร
ใช่น่าจะเป็นของดีแหละ
อาจจะเป็นของดีของพ่อก็ได้
ใช่เลย อะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนนี่แหละนะคะ แล้วก็เสร็จปุ๊บเราฝันนะคะ แบบแล้วเราไม่ได้เตรียมกันเลย แล้วอยู่ดีคุณแม่มาบอกว่าลักษณะผู้หญิงเป็นแบบนี้แบบนี้ใช่ไหม แล้วมันมาตรงกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ ก็แล้วเสร็จปุ๊บเราก็หาสาเหตุค่ะท่านผู้ชม สรุปแล้วก็คือมันไม่มีสาเหตุอื่นนะคะ มีสาเหตุเดียวเนี่ยที่ว่าต้นไทรเนี่ยแหละที่เอาเราไปเผาเพื่อให้ความอบอุ่นอัตราพ้นทุกข์นี่แหละนะคะ ที่มันดูแบบว่า จะใช่ที่สุดเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ ยังไงทุกคนมีประสบการณ์นะ มี ความรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้
ก็ เม้นมาคุยกันได้นะครับ
ใช่ค่ะ แบ่งปันประสบการณ์เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ไปพ่อไป
พี่หูสองน้องหูหนึ่งครับ
เออ โอเคค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็ นี่แหละนะคะ คุณแม่กับคุณพ่อก็จะไป ทำบุญให้เขาค่ะนะคะ อืม เนาะ เขาจะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนะพ่อเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็มีวิธีเดียวที่
นี่ค่ะ
ทำได้ก็คือทำบุญให้เขาแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ เนาะ เพราะว่าเราไม่ได้มีเจตนา พระพุทธเจ้าท่านสอนว่ากรรมคือเจตนานะคะ
แต่เราจะไปรู้ได้ไงคุณสิงห์อยู่นั่นน่ะ
อืม ใช่ใช่
ถ้าพ่อรู้พ่อจะเอามาเหรอ
ใช่ค่ะ นะคะ นี่แหละนะคะ คือเรื่องราวนะคะ ที่เราสองคนตายายเจอนะคะ ได้ไม่ชม ไม่เคยฝันแบบนี้มาก่อนเลยนะพ่อเนาะ
ไม่เคยครับ
แล้วก็ฝันตรงกันอ่ะท่านผู้ชมลักษณะเดียวกันนะคะ แต่ของพ่อนี่หนักหนา เพราะว่าอย่างคุณแม่เนี่ยเขาแบบจะมาทำร้าย แต่ยังไม่ถึงขนาดแบบว่ามาจับแขนแล้วก็จะกัดเหมือนคุณพ่อค่ะ แต่คุณพ่อนี่คือเขามาเข้ามาทำร้ายแบบจับแขนแล้วก็กัดกัดเลยใช่ไหมพ่อ
จะกัดเลย
เออจะกัดแต่กัดโดนยัง
จะโดนได้ไงพ่อกำลังสู้เขาอยู่
เออ ใช่ไหม นั่นแหละนะคะ ก็นี่แหละทุกคน โอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราสองคนตายายนะคะ จะไปหาซื้อ อุปกรณ์นะคะ submerse ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าไม่รีบไปหานะคะ เดี๋ยวจะไม่มีน้ำใช้ค่ะนะคะโอเคค่ะทุกคนบ๊ายบายพ่อบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนเร็ว
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนโชคดีค่ะมีความสุขมากๆนะคะดูแลสุขภาพด้วยค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันค่ะ